โอ้ มื้อนั้นเดะเนาะ ให้ลงไป เอฟ ซี ว่าอั่นให้ถูกเด้อพ่อใหญ่ว่าซั้น เพิ่นเหลือโตนเนาะ ก็ถูกอีหลีพี่น้องคะ เข้าอีหลี
ก็มึงล่ะทายเอาไปก็สิเจ้ามีเลขบ่สิส่ง
อืม แม่น
ไป เอฟ ซี กูก็เอาให้
นี่แหล้วพี่น้องค่ะ ให้อีหลีนี่แหล้ว ให้ใจฮีดให้แค้นๆนี่แหล้ว นี่แหล้ว มื้อนั้นตาก็ถือแผ่นนี้ล่ะให้ ออกเจ็ดเก้า เลขบ่หลายตัวจักเม็ด
กูก็งึดคัก เลขน้อยๆโตนี่แหม
เลยไปซื้อนำหมู่บ่ได้ว่าติ
กูไปบ่ได้
เป็นหยังคือไปบ่ได้
ย่างขึ้นเรือนเขาบ่ได้
อืม ร่างกายบ่แข็งแรง
กูก็รอแต่บักนน
อืม
มันก็บ่ลุกจักเที่ย
ถ้าหลานไปซื้อให้ บ่แม่นหลานบ่ลุก มื้อเช้านี่หลานมันไปถ่ายคลิปกับข้อยอยู่ ไปถ่ายกับป๊อบอยู่มื้อเช้านี่ บัดนี้ อั่น บ่รู้แม่นบ่ว่าเลขออกมื้อนี้
เออ
โอ้ย คันบ่ซั้นก็เลยสิใช้ไปซื้อ
มื้อนี้ว่าวันที่สิบหกซั่นเดะ
มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด มื้อวานวันครู เลขเลยบ่ออก
โอ้
ถึงกับปาดน้ำตาเลย โอ้ย ตาเหลือโตนเนาะ บ่ได้เฮนำหมู่เลยล่ะว่าติแต่เลขออกก็ยังบ่รู้ว่าเลขเข้าเจ้าของ
บ่ <laughs> จักออกตัวใดก็บ่รู้
โอ้ ตาเหลือโตนเนาะ <laughs> โอ้ย ผู้อั่นเพิ่นได้เพิ่นก็สิเหลือโตนอยู่นั่นล่ะ เพิ่นก็สิซื้อนมมาฝากอยู่ดอกติ
โอ้ยเนาะแค่ย่างไปเส้นหนึ่งนี่บัดกลับมาก็ได้เซาทางแล้วก็จักสิไปจั่งใด
ย่างบ่ฮอดร้านค้าซ้ำว่าติ โอ้ ร้าน อั่น ผู้เพิ่นขายซ้ำว่าติ
เออมันบ่ไกลซ้ำ
ซุเที่ยลอตเตอรี่ก็เปิดประตูมาอยู่เดะเนาะ รอบนี้เพิ่นคือบ่เปิดประตูมาหาน้อ เลขออกก็บ่รู้ว่าเลขออก ไปซื้อเองก็บ่ได้
เสียดายกูเสียดายยังว่า
ขาก็ บ่แข็งแรง โอ้ย
ออก
ให้มาน้อยน้อยโตหนึ่งพี่น้องค่ะ เบิ่งป๊อปอายสิถือให้เบิ่ง นี่ วันนั้นก็ได้มาแค่นี้จริงๆนี่ ได้มาแค่นี้เลย นี่ เขียนมาให้นี่ เขียนมาแค่นี้เลยนี่ สิบห้า สิบแปด แล้วก็เจ็ดเก้า แล้วก็เก้าสอง โอ้ เก้าหก แล้วว่าเก้าหก อืม นี่ส่วนสามตัว นี่สามตัวเราก็เขียนมานี่
ทางนั้นมันบ่แม่นดอกอั่น
บ่เอาให้เพิ่นเบิ่งว่ามื้อนั้น มื้อนั้นเปิดมานี่ ตาเขียนให้จั่งซี้นี่ นี่ นี่ล่ะพี่น้องคะ คันแม่นหลุดลงเนาะ คันนั้นคันแม่นอันเป็นอันสิบห้าเนาะเลยสิได้เทิงบนเทิงล่าง ก็เลยเป็นสิบหกกับเป็นหนึ่งหกกับเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด โอ้ย ถึงกับเช็ดน้ำตาพี่น้องเอ้ยแต่เหลือโตนคัก ให้เลขหมู่แล้วแล้วจักหมู่สิถูกนำบ่ถูกนำ แต่ว่าละแวกแถวนี้ได้เบิดพี่น้องคะคุณตาวิชัยย่างไปซื้อเองก็บ่ได้แนวเลาก็เป็นผู้ป่วยผู้พิการเนาะพี่น้อง ตาก็ฝ้าฟางแต่ว่าเลาก็ให้ ถือว่าให้แม่นเลยล่ะ เมื่อวานที่ใครดูคลิป อาจจะได้ไปทุกคนนะคะ แล้วก็มีมื้อวาน เอฟ ซี เพิ่นก็เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์อยู่ว่าเออนี่คุณตา ขอให้เลขเข้าเด้อสาธุนำเด้อเพิ่นว่าเนาะ นี่ล่ะพี่น้องคะเลขก็ได้เข้าแล้วพี่น้องคะเข้าคักเข้าแน่เนาะพ่อเนาะ
เข้าตัว เลขกูก็บ่ได้ไปเอานำผู้ใด
อืมเลขบ่ได้ไปเอานำผู้ใด
เออ เอานำเจ้าของเองนี่ล่ะ
เอานำเจ้าของเองเขียนแล้วแล้วกัน เขียนแล้วแล้วก็เฮ็ดจั่งใดก็ตอนเว้าว่าอั่นเขียนแล้วแล้วเฮ็ดจั่งใดก็
เขียนแล้วแล้วว่าสิไปซื้อ มันก็ไปบ่ได้ ขี่ซาเล้งก็ขี่บ่ได้ ยันซาเล้งก็บ่ติด เบิ่งบักนนมันก็บ่ลุก
อืม
ลุกมามันก็บ่ถามว่าพ่อใหญ่เจ้า
สิซื้อเลขตัวใดล่ะวะติ
เออ
<laughs> พ่อใหญ่เจ้าสิซื้อเลขตัวใดมื้อนี้วะติกูก็เลยบ่คิดพ้อว่ามื้อนี้มันมื้อเลขออก
บ่ได้ว่าเลยว่ามื้อนี้วันที่สิบหกซั้นเดะ
อืม มันเลขบ่ออกแล้วมื้อนี้โอ้มื้อวานนี่มันออกมื้อนี้มื้อนี้มันออก
มันก็ออกมื้อนี้ตัวกันวันที่สิบเจ็ด
แม่น นั่นล่ะพี่น้องคะแนวทางของตาวิชัยเข้าเต็มๆเข้าคักเข้าแน่เขียนให้น้อยโตแต่ว่าก็จังๆเลยพี่น้องคะจนได้ปาดน้ำตาล่ะ <laughs> เลขออกแล้วบ่ได้ซื้อย้อนหลงมื้อเนาะพี่น้องผู้เฒ่าหลงมื้อเดี๋ยวงวดหน้าป๊อปอายก็สิมาตามต่อแนวทางคุณตาวิชัยให้
เออจั่งค่อยมาเอาให้เฮ็ดเลขเฮ็ดอิหยังซะเกิน
ให้คุณตาเฮ็ดเลขก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ฝันพร้อม
อืม ให้มันประจวบเหมาะเจาะกันเบิดซุอย่างก่อน
เออ รวบรวม ตัวนั้นตัวนี้เทิงความฝันเทิงเลขเฮ็ด
นี่ล่ะพี่น้องค่ะ ยังว่าละแวกบ้านถูกเบิด ญ้อนคุณตาไปบ่ได้ก็มีคนมาเคาะเปิดหน้าต่าง ตาเลขออกตัวใดตา นี่เพิ่นก็ถามเพิ่นก็นั่งอยู่นี่พี่น้องค่ะ ก็สิมีคนย่างมาตลอดเลยทุกวันที่เลขออกมื้อนี้นั่นบ่มีคนมาหาญ้อนว่าเลาปิดหน้าต่างไว้ เลาปิดหน้าต่างไว้เลาบ่สบายเลาต้องการการพักผ่อนเลยบ่มีคนมา ถ้าสมมุติว่าหน้าต่างเปิดจั่งซี้นี่ก็คือมีคนมาหาคุณตาตลอดเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ งวดหน้าคุณตาว่าให้พร้อมหมดซุอย่างก่อนแล้วแล้วสิแจกสิแบ่งปันให้พี่น้องคือเก่าพี่น้องค่ะ ให้ได้โชคโชคหมานหมานทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ